สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนเลยจ้า ในชั่วโมงเรียนของวันนี้นะคะ จะเป็นการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับค่ะ ในเนื้อหาบทเรียนของเรานะคะ จะมีการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ1ถึง10เนี่ยเป็น2กลุ่มย่อยกับเป็น3กลุ่มย่อยนะคะ แต่ในคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ คุณครูจะเริ่มสอน จากการจัดกลุ่มย่อย2กลุ่มก่อนนะคะ มาทำความเข้าใจการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับเป็น2กลุ่มก่อนนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างมาเป็นรูปภาพแล้วก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ให้เด็กๆได้ดูกันทำความเข้าใจกันนะคะ คุณครูจะเริ่มจาก จำนวนนับ2ก่อนนะคะ มีกบ2ตัว ในกบ2ตัวเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มได้ดังนี้นะคะ การแบ่งกลุ่มย่อยของกบ2ตัว คุณครูใส่กรอบให้กบเลยคือจำนวนนับ2นะคะ ตรงนี้คือลูกศรที่ชี้ไปตามกลุ่มย่อยนะคะ ลูกศรมี2เส้นเพราะว่ากลุ่มย่อยมี2กลุ่มนะคะ กลุ่มย่อยที่1คุณครูจะเอากบมาจากจำนวนนับ2เนี่ยมาใส่กลุ่มย่อยที่1 1ตัว กลุ่มย่อยที่2ครูก็มาใส่เป็น1ตัวเหมือนกันค่ะ นี่คือกลุ่มย่อยของจำนวนนับ2ค่ะ เดี๋ยวคุณครูแทนเป็นตัวเลขให้ดูนะคะ จำนวนนับ2แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้เป็น1กับ1นะคะ หรืออีกหนึ่งรูปแบบของจำนวนนับ2นะคะ เราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้อีกแบบหนึ่งซึ่งไม่ซ้ำกับ แบบเดิมนะคะ แบบที่2ก็จะได้เป็น กลุ่มย่อยที่1คุณครูเอากบออกมาเลย2ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มย่อยที่2เนี่ยคุณครูก็จะไม่เหลือกบเลย คุณครูก็ แทนค่าด้วยช่องว่างเปล่าๆนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขคุณครูจะแทนด้วย0ค่ะ มาดูเป็นตัวเลขนะคะ จำนวนนับของกบ2ตัวแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้เป็น2กับ0หรือแบ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มย่อยได้เป็น1กับ1ดังตัวอย่างนะคะ นี่คือการแบ่ง หรือการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ2ค่ะ ตัวอย่างต่อไปคุณครูจะเพิ่มเป็นจำนวนนับ3นะคะ คราวนี้คุณครูจะแทนค่าด้วยหนอน3ตัวค่ะ มีหนอน3ตัวสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มได้ดังนี้นะคะ กลุ่มย่อยที่1คุณครู แบ่ง นะจาก3คุณครูแบ่งมาแค่2กลุ่มย่อยที่1ก็จะเป็น2นะคะ กลุ่มย่อยที่2ก็จะแบ่งมา1 นะคะหมดพอดีเลย3ตัว2กลุ่มเนี่ยเอามารวมกันก็จะได้3ตัวเท่าเดิมนะคะ เราไปดูแทนค่าด้วยตัวเลขกันจำนวนนับ3การแบ่งกลุ่มย่อยก็จะได้ เป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มคือ2กับ1ค่ะ ทีนี้นอกจาก2กับ1แล้วเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้อีก1แบบนะคะ คราวนี้แบบที่1นะคะกลุ่มที่1คุณครูจะให้หนอนทั้งหมด3ตัวเลย ส่วนกลุ่มที่2ก็จะไม่เหลือหนอนอีกแล้วนะคะคุณครูก็จะใส่เป็นช่องสี่เหลี่ยมเปล่า ถ้าเป็นตัวเลขคุณครูจะแทนค่าด้วย0ค่ะ มาดูที่เป็นตัวเลขอีกครั้งนะคะ กลุ่มย่อยของ3ก็อาจจะแบ่งได้เป็น3กับ0หรืออาจจะสลับที่กันเป็น0กับ3ก็ได้ค่ะ นี่คือตัวอย่างการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ3ค่ะ สรุปให้อีกหนึ่งครั้งนะคะเราสามารถจัดแบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้อาจจะเป็น1กับ2หรือ2กับ1หรืออาจจะเป็น3กับ0หรือ0กับ3ก็ได้ค่ะ เป็นกลุ่มย่อยของ3ได้หมดเลยทีนี้ถ้าเราเอา กลุ่มย่อย2กลุ่มเนี่ยอย่าง3กับ0เนี่ยมารวมกันเราจะได้เท่ากับจำนวนนับเดิมนะคะเด็กๆสังเกตดูให้ดีนะคะ ตัวอย่างต่อไปเนี่ยคุณครูจะเพิ่มจำนวนนับให้มากขึ้นนะคะเพราะว่าจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถจัดแบ่งกลุ่มย่อย2กลุ่มได้มากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ มีรถทั้งหมด5คันนะคะคุณครูจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มเลย กลุ่มที่1คุณครูเอารถมาหมดเลย5คันค่ะ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่2ก็จะไม่เหลือรถเลย มาแทนค่าด้วยตัวเลขกันนะคะจำนวนนับ5แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้เป็น5กับ0หรือจะสลับเป็น0กับ5ก็ได้ค่ะ ทีนี้ แบบที่2ค่ะ แบบที่2ของกลุ่มย่อย5ที่คุณครูจะแบ่งให้ไม่ซ้ำกับอันเดิมนะคะ มีรถ5คันค่ะ กลุ่มที่1คุณครูเอามา2คันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูเอามาแค่2คันเพราะฉะนั้นกลุ่มที่2เนี่ยมันจะเหลือเป็น3มาแทนค่าด้วยตัวเลขกัน จำนวนนับ5แบ่งเป็นกลุ่มย่อยได้เป็น2กับ3ค่ะหรือสลับเป็น3กับ2ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งกลุ่มที่ไม่ซ้ำกับแบบเดิมที่เราแบ่งกันมาแล้วนะคะ จำนวนนับ5เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้คุณครูจะแบ่งกลุ่มย่อยที่1เป็น1ค่ะ กลุ่มย่อยที่2ก็จะเหลือเป็น4ค่ะ ถ้าเอา2กลุ่มมารวมกันก็จะได้เป็น5เหมือนเดิมนะคะ ดูการเขียนแทนด้วยตัวเลขค่ะ กลุ่มย่อยของจำนวนนับ5ก็จะเป็น1กับ4นะคะ นี่คือการจัดแบ่งกลุ่มย่อยของ5สามารถแบ่งได้หลายแบบเลยนะคะข้างต้นที่ครูจัดให้เด็กๆดูก็จะมี0กับ5 5กับ0นะเป็นกลุ่มย่อยของ5หรือ2กับ3 3กับ2ก็เป็นกลุ่มย่อยของ5หรือ1กับ4 4กับ1ก็เป็นกลุ่มย่อยของ5เช่นเดียวกัน อีก1ตัวอย่างนะคะ อันนี้คือการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ7ค่ะ จำนวนนับที่มากขึ้นเราก็สามารถจัดกลุ่มย่อยได้หลายๆกลุ่มที่ไม่ซ้ำกันนะคะแล้วเรามาดู7นะคะ มีฮิปโปทั้งหมด7ตัวค่ะ จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มนะคะ โดยกลุ่มที่1นะคะ คุณครูจะนำฮิปโปมา7ตัวค่ะ กลุ่มที่1จัดมาหมดเลย7ตัวแสดงว่ากลุ่มที่2เหลือไหมคะไม่เหลือเลยเนาะเพราะฉะนั้นช่องว่างก็จะเป็นช่องเปล่าๆค่ะ แทนค่าด้วยตัวเลขนะคะ กลุ่มย่อยของจำนวนนับ7ก็จะเป็น7กับ0หรือ0กับ7เดี๋ยวเราจะไปแบ่งที่ไม่ซ้ำกับอันเดิมอีกนะคะ เหมือนเดิมค่ะฮิปโป7ตัว คราวนี้คุณครูก็จะมาแบ่ง เป็นกลุ่มย่อย2กลุ่มค่ะ โดยกลุ่มที่1คุณครูให้ฮิปโป1ตัวค่ะ กลุ่มที่2ก็จะเป็นฮิปโป6ตัวค่ะ เมื่อเอา1กับ6มารวมกันก็จะได้เท่ากับ7เหมือนเดิมนะคะ สังเกตดูดีๆนะคะ แทนค่าให้ดูเป็นตัวเลขนะคะ กลุ่มย่อยของ7 1กับ6ค่ะ ไปดูอีก1แบบนะคะของจำนวนนับ7ฮิปโป7ตัวเหมือนเดิม กลุ่มที่1คุณครูให้ฮิปโป2ตัว กลุ่มที่2ก็จะเป็นฮิปโป5ตัว เขียนแทนด้วยตัวเลขนะคะ กลุ่มย่อยของ7ก็จะเป็น2กับ5เดี๋ยวเรามาจัดอีกหนึ่งแบบที่ไม่ซ้ำกับแบบเดิมนะคะ จำนวนฮิปโป7ตัวคราวนี้ กลุ่มย่อยที่1คุณครูนำมา3ตัว กลุ่มย่อยที่2ก็เป็น4ตัวค่ะ แทนค่าด้วยตัวเลขนะคะกลุ่มย่อยของ7ก็จะเป็น3กับ4นะคะนี่คือกลุ่มย่อยของจำนวนนับ7ค่ะเป็นไงคะมีหลายกลุ่มเลยใช่ไหมคะก็อย่างที่คุณครูบอกว่าจำนวนนับยิ่งมากขึ้นการจัดแบ่งกลุ่มย่อย2กลุ่มก็สามารถแบ่งได้หลายๆแบบเลยค่ะ สรุป นะคะการจัดแบ่งกลุ่มย่อยของจำนวนนับ7เนี่ยก็อาจจะได้เป็น7กับ0 0กับ7หรือ1กับ6 6กับ1หรือ2กับ5 5กับ2หรือ3กับ4 4กับ3เห็นไหมคะจัดได้หลายแบบเลย ทีนี้เมื่อนักเรียนเข้าใจการจัดกลุ่มย่อยของจำนวนนับ2กลุ่มแล้วคุณครูจะฝากการบ้านนะคะการบ้านของคุณครูเนี่ยคุณครูให้มาเป็นตัวเลขนะคะมีทั้งหมด5ข้อ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวเลขของจำนวนนับนะคะส่วนตัวที่ลูกศรชี้ออกไปตัวนี้จะเป็นกลุ่มย่อยคุณครูจะให้มา1กลุ่มย่อยนะคะอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นจุดๆๆก็คืออยากให้เด็กๆหาว่ากลุ่มย่อยที่หายไปเนี่ยคือเท่าไหร่ เด็กๆใส่ตัวเลขเติมลงไปเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะจบคลิปการสอนแค่นี้นะคะอยากให้เด็กๆรักษาสุขภาพให้ดีนะคะแล้วเราไว้เจอกันตอนเปิดเทอมค่ะวันนี้คุณครูบ๊ายบายค่ะลาไปก่อนเลยสวัสดีจ้า